กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของผมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับอาต๋อง รวยสล็อตเช่นเดิมนะทุกคนนะ <laughs> วันนี้ผมก็พามาลุยกันที่เกม กิเลนนั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบ 2K นะครับหรือว่า 2,000 นั่นครับผมผู้ชมนะต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้อาต๋องจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเลยหนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับท่านผู้ชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับมา วันนี้ก็ขอลุยกันที่กิเลนนะผู้ชมนะเพราะว่าคลิปล่าสุดนะครับสาวคาร์บอยก็เอาสุดชิบหายเอาสุดจนแบบไม่เน้นทรงให้ผมเลยนะคือผมก็เลยก็คือแบบกูต้องยอมอ่ะคือคลิปนั้นผมโดนมาประมาณเท่าไหร่นะกูโดนมาเท่าไหร่ประมาณ500กว่านะถ้าจำไม่ผิดประมาณ520กว่าบาทประมาณนี้นั่นเองนะผู้ชมนะก็คือกูหยุดเลยตอนนั้นน่ะก็ขอเลยผู้ชมเปลี่ยนเลยกิเลนนะผู้ชมนะให้มันแบบ มี active กับเกมอื่นก่อนนะผู้ชมนะแล้วค่อยไปแก้แค้นมันก็ยังไม่สายนั่นเองนะผู้ชมนะไม่รู้กลับไปแม่งถ้าทำแบบ EP 2 ก็ไม่รู้ว่าจะโดน2คลิปติดหรือเปล่าอ่ะมันซึ่งมันเกิดขึ้นได้ไงอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ผมก็เลยแบบเฮียขอเปลี่ยนเป็นกิเลนแล้วกันรอบนี้นะผู้ชมนะก็โอเคครับผมมาวันนี้ผมน่าจะได้เกิน bet 10นะครับผมก็จะลั่นไปเลย <coughs> ไม่เกินนี้ครับไม่เกิน bet 10อยู่แล้วครับ ค่อยๆขยับไปแล้วกันนะ เอาแบบว่าตัวเอง ไม่เจ็บมากเกินไปแล้วกันนะผู้ชมนะแล้วก็ไม่หนักเกินไปมันจะแบบ เป็นผลดีทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะครับเจไหลต่อแน่นอนครับ สวย สวยลูก A มาแถวแรกสวย มาดิ 7,200 มาดิ 7,500 มาดิ มึงมา มึงมาดิมา มา มา ไอเวน โอ้ มาดิ โอ้โหต้องเห็นไออะไรนะ ไอ สาวคาวบอยไหลนอกไม่มาทุกอย่างเงียบกริบหมด ไม่ขยับไม่อะไรเลย ถือว่าได้ในระดับหนึ่งผมว่าได้ในระดับหนึ่งไม่หนักเกินไปผมว่าโอเคแล้วตอนเนี้ยมา bet 10เหมือนเดิมนะผมจะไม่ขยับนะต่อให้ได้กำไรเท่าไหร่ผมไม่ขยับนะบอกไว้ก่อนมากูไม่ขยับ ลุยเลย scatter เอามา 2,000 ตอนนี้ได้มา 5,700 เอ้ย 6,700 คุ้มกูคุ้ม สวย10รอบคูณ2ขอให้โดนลูก <coughs> คูณ2นี่ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าไม่ติดคูณเลยนี่ก็คือควรต้องพิจารณาแล้วนะว่าทำไมถึงไม่ติด สวย อุ้ย scatter เพิ่ม1รอบครับตอนนี้แตกประมาณ2รอบมาคูณ5แล้วนะ ก็ไปคูณ7ครับมันจะเพิ่มอย่างนี้นะ โอ้โหคิวไม่เปลี่ยนเป็น10วะไม่มีตัวเชื่อมด้วยเสียดายจัด โอ้โหดูดิมีวายให้แต่ไม่มีตัวเชื่อมนะ1กับ2คูณแค่7เองเหรอลูก เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ไงพอมันให้ไหลนอกมาแล้ว scatter มันก็จะเงียบนะครับผู้ชมนะมันให้เยอะมากครับเมื่อกี้ เต็มกระดานน่ะถ้า bet ยี่ผมว่ามี 14,000 อ่ะ จริงๆช็อตเมื่อกี้ bet ยี่มี 14,000 แน่นอนอ่ะ คูณ13ขยับไปลูกคิวมา คิว10ก็ได้ตรงเนี้ยเนี่ย อีก3รอบคูณ13ครับถือว่าคูณน้อยนะคูณขยับน้อยมากครับอย่างเงี้ยตรงที่มันจะไปนู่น20อะไรประมาณนี้เลยนะผู้ชมนะ เท่าที่ผมเล่นมานะ เคมาแถว2ลั่นเลย คูณ17เห็นไหมไม่ถึงนี่คือแบบแย่แล้วนะถ้าไม่ถึงคูณแบบ จ่าๆนี่คือแย่มากนะครับ ผมจะซื้ออีกไม้หนึ่งแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดไม่ได้ก็คือเลิกเลยนะ สวยดีลูก สวยดีลูก ตัวถูกจังวะ พอเลย พอเลยชีวิต scatter ไหม scatter ไหมสะสะสะโอเคเคยังไหลต่ออยู่ ยังลุ้น scatter นะยังลุ้น scatter นะ เจยังไหลต่ออยู่กูยังลุ้นนะยังได้ลุ้นอยู่นะ <laughs> ของฟรีไม่ต้องซื้อครับของฟรีไม่ต้องซื้อเอายังได้อยู่ ยังได้อยู่เอ้ยถ้าเกิดไหมาสวยนะไหแถวแรกอู้ scatter เอาไหได้ปะวะ เอาจริงได้เอาไหจะมันกว่าคูณ3เฮ้ยคูณเนาะคูณแค่2เองวะ คูณแค่2เองนะ สวย โอเคมา สวย ขอเป็นถังเงินได้ไหมถังเงินทองถังเงินทองโอ้โหมึงเอาผักกาดเขียวมาให้กูชีวิต <laughs> เหลืออีก3รอบ ถ้ารอบนี้ไม่ได้ก็คือผมหยุดเลยนะเท่ากับผมจะได้กำไรอยู่ประมาณ 7,000 นิดๆอ่ะก็ถือว่าคุ้ม คุ้มตั้งแต่ไม้แรกนะครับแล้วก็การซื้อ scatter มันเรารู้แล้วแหละเราลองไป2ไม้3ไม้แล้วเพราะว่ามันไม่ได้อ่ะแล้วมึงจะอยู่ทำหอกอะไรวะ สวย เคไหมได้ต่อไหมสวยลูกต้องอย่างนี้เลย เคไหม โอ้ถ้าเคมาผมจะไม่ขาดทุนเลยนะไม้เนี่ยแถว2อะ คือถ้าเคมาผมจะไม่ขาดทุนเลย โอเคถือว่าก็ไม่เป็นไร ถือว่าได้อยู่นะ รวมๆแล้วกำไรที่เราทำมาของกับกิเลนนะครับที่ต่อจาก สาวคาวบอยผมได้กำไรมาทั้งหมด 7,700 นะผู้ชมนะแล้วทุนเอามาแค่ 2,000 ก็ถือว่าคุ้มนะคุ้มอยู่เพราะว่ามันดวงแล้วก็มาวัด scatter 2ไม้ ซื้อ1ไม้แล้วก็มาเข้าฟรีอีก1ไม้ก็ไม่ได้อะไรก็ถือว่า โมฆะไปนะผู้ชมนะก็ถือว่า หยุดแล้วกันนะเพราะว่า scatter ไม่ขึ้นแล้วครับผมก็ไม่พยายามที่จะดันต่อเพื่อให้ตัวเองต้องเสียกำไรที่ได้มานั่นเองนะผู้ชมนะก็โอเคครับผมย้ำนะครับว่าคลิปนี้จะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล็กหนูทุกคนเล่นตามหรือ สำหรับท่านผู้ชมช่องของอาต๋อง รวยสล็อตใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ